มาโกโตะคุงผู้เลอโฉม วันนี้วันที่อะไรวะวันนี้วันที่อะไรวะวันที่7 กุมภาเหรอ7 กุมภา67ว่าไงท่าน
ผม
ท่านสบายดีไหม
เรียกลาเฟโลมาก่อนไง
เป็นไรนะ
เฮ้ยผมเรียกดิโอนาโดมาก่อนเดี๋ยวประสาทเสีย
ลีโอนาร์โดมาก่อน
ทุ่มสองไอ้บล็อกเนี่ยปึ้งเปี้ยง
ใช่เหรอ
สองดาบคู่เลย
สองดาบคู่เลยเหรอ
โกตองท่านก็ตื่นมาแล้วครับ
แล้ววันนี้กินข้าวกี่ถาด แล้วทำไมชอบไปนั่งตากแดดทำไมเนื้อตัวดำมาอย่างเงี้ย
ตื่นมาเจอดาบคู่แล้ว แต่ฝั่งนี้ให้รู้นะฝั่งนี้ที่ท่านรู้
น้ำท่าได้อาบไหม
ลาเฟโล เดี๋ยวครับโกตองอย่าลืมนะ
อย่าลืมเรื่อง
หัวหน้าเห็นหมดเลยนะผมทุ่มให้เขามานำร่องก่อนเนี่ย
ทุ่มให้ใคร
ดาบคู่อ่ะ ดินจาเต่าลาเฟโลอ่ะถึงครับ
มอนมานี่บ้าน
มันรู้ว่าดาบคู่มาเนี่ย
มอนรู้ป่ะ
ดิคาปิโอนะดาบคู่
เดี๋ยวก็ดิคาปิโอ
คือทางตาเต่าอ่ะคือ
มอนฟังหน่อยฟังพี่เขาว่าอะไร
ลาเฟโลใส่หน้ากาก
อ่ะพูดให้น้องฟัง
ลาเฟโลที่มีแว่นของ หาสัญญาณสองอีบล็อกเนี่ยอเมริการู้เลยเรียกดาบคู่
ดาบคู่มา
มาเนี่ยเขาไปเพ่นหมดเลย
พับทงแขนทงเสื้อเท่ด้วยนะ
ดาบคู่
ดาบคู่
เออ
<laughs> มารู้เรื่องไหม
ท่านยังทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวรู้ไปจิตเนี่ย
เหรอ
พวกมันทุ่มเตะเข้านิ้วก้อยเนี่ยนิ้วก้อยนี่
เหรอ ใช่เหรอ ดูเนื้อตัวสิทำไมมัน
วันนั้นเลือดด้วยเขาบอก
สกปรกแบบนี้วะ
ตั้งแต่ทุ่มเนี่ยเขามีความหมายนะนิ้วก้อยนะตีเปิดเนี่ยแล้วเขาเห็นเนี่ยทางนี้ดีแล้ว
เออ อ่ะเงยขึ้นมาก่อน
ผมเพียงสองทำให้เขาเห็นเลยดาบคู่มาทางเนี้ยหลังนั้นนำร่องด้วยดัตสันไงซ่อมไม่ได้แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย
สอนน้องบอกน้องเนี่ยมอนฟังพี่เขาว่าเขาไง ดัสสัน มีใครเก่งกว่านี้ไหมสามารถพูดแบบว่า
จานจ่าย ก็เขาจะทะเลาะกันเนี่ยตั้งแต่นั้นน่ะ
พูดเรื่องทั่วโลกมา
ผมไม่พูดเรื่องจานจ่ายแล้ว
จานจ่ายพี่ดัสสันจานจ่าย
ตั้งแต่จานจ่ายอ่ะ คือจะงัดเลยมาช้า <laughs> กว่าโอ้ย
โอ้น้ำลายกระเด็นโอ้โห
คือจานจ่ายของดัตสันเนี่ยตั้งแต่ทุบเนี่ยมันทะเลาะกันเลยบอกกูไม่ไหวแล้ว
ใครทะเลาะกัน
คือพูดได้แบบครับ
พูดได้
ไม่ไหวแล้วตกคันนี้หนึ่งเนี่ย
สุด
ผมเนี่ยเงียบจัด
ไม่อยากพูดไม่เพราะเลยไม่ได้ไอ้นะคำนี้เอาพูดกับน้องเนี่ยน้องฟังม่อนฟัง
ก็ได้ โอเค คือเมื่อซ่อมจานจ่ายไม่ได้นะ
ซ่อมจานจ่ายไม่ได้ทำไง
ผมเป็นหน้าที่ผมนี่ผมต้องไปรายงานยามข้างบนอีกเพราะตอนนั้นเกิดภาวะสงครามแล้วก็ต้องรู้ป่ะ
รู้
ต้องไปเล่นดาวอล
เรื่อง
เล่นมารีน
พูดน้องฟังได้
จึงบอกสองก้อนเนี่ยม่อนเข้าใจว่าอารมณ์วนา อิชิจริงๆเขาบ่นนะอิชิสองอินบ็อกเนี่ยเปี้ยงป้างแหละเขามาลุดมุดท่อเลยมาลุดเนี่ยบอกว่าเห็นอยู่ที่ถึง
ใครมุดท่อนะ
ลาเวโลดาบคู่อ่ะ
เหรอ
นั่นมันบ้านฝั่งดิโอโนไง
มอนงงละมอนฟังพี่เลย
เรียกไทยเนี่ยเมื่อมาดาบคู่เนี่ยทางผมไม่รู้จะช่วยเขายังไงที่พี่ติดต่อไป
ติดต่อใคร
ตอนผมมาเช็คข้อความย้อนหลังอ่ะคือท่านติดต่อผมอ่ะ
ใครติดต่อ
ผมติดต่อมาด้วย ผมบอกว่าท่านจะเป็นใคร
ม่อนเพิ่งไปม่อนช่วยกระต๋องฟังก่อน
ผมก็เลยบอกว่า
ช่วยกันเก็บเรื่องก่อนมาหลายเรื่องกระต๋องเก็บไปหมดสมองกระต๋องจำไม่ได้
ผมทำงานอยู่บอกแค่นี้ก่อนนะคะ พี่เขาสวัสดีครับคนนี้ว่าคือทางนี้เขาเข้าใจแล้วเนี่ยแบ็คเขาใจเรื่องนี้นะ เนี่ยนะ ปึ๊บ
ไม่ใช่เอาเรื่อง
เรื่องนี้จะแต่ว่าอ้อนว่อนอย่าไปทางนี้อีกเลยนะ จอนปอเขาบอกพี่ทำได้ดีรอเงินเดือนพี่ยอม
ลองเดินออก
ให้เขาเก็บเงินสดไว้นี่พี่ใช้แท้ไว้ใจได้เนี่ย
ไว้ใจได้
ให้ดูแค่นี้ดูว่าดูนะรอป่ะ
ให้ดูแค่นี้อ่ะ หล่อป่ะ
รอรอครับ
หล่อไหมม่อน
เนี่ย
รอรอ
พี่เข้าใจแล้วทำไมอ้อนม่อนถึงตาสีน้ำตาล
โอ้โห
หวั่นมากหวั่นนะ
มันยิ้มให้พี่ดูเลยยิ้มเลย
ออน มันหวันยัง
มันยิ้มเลยเป็นไง
เนี่ยตาเนี่ยเขารู้เลยหวันเนี่ย
รอยยิ้มบาดใจ อ่า
เวลาหลีเล็กใช่
อ่า
แล้วทำไมไม่หลีอ่ะ
หลีมันก็เล็กเดี๋ยวหลีทำไมอ่ะ
หลีไม่ออกหวั่นบารมีมังกรใหญ่
อ๋อหลีไม่เอาหวั่นบารมีมังกรใหญ่
หลีเล็กไม่ได้ ออนมันพอจะให้ความหมายได้ไหมดังนั้นน่ะถอดแว่นตาปุ๊บ ตอนจะแตกแต่พี่เดือดร้อนพี่เลย
เหรอ
ที่ร้านนนถามผู้หญิงถอดแว่นมา
ที่ทางน้ำนนท์นะใครถอดแว่น
นางนั้นที่ใส่ที่ว่าขึ้นเรือเขาต้องเข้าใจนะคือแยกทั้งเขาเธอไปไว้แยกเลยขึ้น
ขึ้นเรือถอดแว่น ใครขึ้นเรือวะ
ที่เป็นขาวๆมันไม่ใช่อะไรหรอก
ขาว
อีดาไลส่งมาตัวแรก
ๆดาราไล
ที่ย่ารู้อ่ะพอถอดมาคุณเป็นใครถามจริงนี่แว่นคุณถอดดูดิ
เออ
บอกแล้วตามฉันมาทำไมรู้ป่ะ
นี่คุยทางนี้คุยหามานี่หามานี่คุยกับใครคุยกับแม่ซื้ออีกแล้วอ่ะคุยกับน้อง
ทางวันนี้ คนนั้นเขาฟังนะ
ฟัง
คนนั้นน่ะมันรู้จักไหมพอจะพูดชื่อได้ไหมมันชื่ออะไร
มันรู้จักไหม
พี่ไม่รู้เลย
ไม่รู้จัก
พี่พูดชื่อไปทีแล้วพอมันถอดแว่นตามันถอดหนึ่งเล็กลงมาแสก
อีดาอะไร
ไม่ใช่อีดาไลส่งมาทางนี้จ้ารู้แล้ว
ชื่ออะไรม่อนชื่ออะไรบอกพี่เลย
ดังนั้นผมกลับบ้าน
เขาชื่ออะไร
ทุยบล็อกบอกไม่ดีแน่โอต๋องบอกเหตุการณ์ไม่ค่อยดีมาตื่นทางเนี้ยผม
ชื่ออะไร
ใช่
ทุ่มสองอีบล็อกนินจาเต่าแถวบ้านผมรู้เลย
อืม
แดีแดแต่เขารู้นะมันตีงาน
เออ
แดดี้แด
เออดีดา
ผมถามทุกหมองนี่เลยย่านินจาเต่าไหม
เออ
ดีครับพี่โอ ลาฟาเอลโล
ปาไป
เออ
ชื่อเต็ม
โอ
ดีครับพี่โออะไรโลอิจินิจิคาตนะดาบคู่ถามกัน
อ่าฮะ
ต่อลำดับเวลานั้นแล้วสปอนมานี่ไม่คิด
เออใครนะ
ผมเดือดร้อนดิ
ทศพรคือใคร
ผมก็เสือเพนไว้ก่อนสปอนเนี่ยคือตัวไว้ก่อน
อ๋อเออ
ครับผม
เรื่องอะไรเนี่ย
สปอน แต่ออนมอนน่ะดีแล้ว
ม่อนถามพี่พี่พูดเรื่องอะไรถามมาดิ
ออนมอนน่ะดีขึ้นเยอะแล้วนะลูกนะ
ม่อนน่ะดีขึ้นเยอะเราอะแย่ลง
ผมน่ะเหนื่อยไม่เป็นไรหรอกถึงเหนื่อยยังไงก็เหนื่อยได้ เพื่อเงินเดือนเขารู้ตังเทนบแต่ว่าผมทำได้ดีแล้วนะ
ม่อน ม่อนถามพี่เนี่ย พี่ใกล้หาย
เทนบแบบเขา
พี่ใกล้หายัง
พี่ดีขึ้นนะออนมอนให้ความหมายพี่นะ
<laughs> พี่ดีขึ้น หายก็
คือออนมอนเนี่ยเข้าใจ
ฮะ
พี่ดีขึ้นแค่ไหน
พี่ดีขึ้นแค่ไหน
พี่ดีขึ้นออนมอนว่าพี่งานหนักไหมเอาถามพี่
หนักครับ
ผมอาทิตย์เดี๋ยวกำลังเพลงจะขึ้นแล้วนะกำลังฟังอยู่ได้ที่
อ่า
หนักหนัก
เพลงอะไร แม้วันนั้นที่ฉันไม่หวั่นใจเพลงเขาขึ้นแล้วเขาก็กำลังเพลง
พี่ทำงานหนักแค่ไหน
อาทิตย์เนี่ย อธิษฐานขอจันทร์เนี่ยเพลงเนี้ยถ้าได้ยินนะ
ได้ยิน
นี่แหละชัดเนี่ย
ถามพี่เลยว่าพี่ทำงานหนักแค่ไหน
แม้วันนั้นเธอไม่เป็น
พี่ทำงานหนักแค่ไหนครับ
หนักดีตั้งหนักตั้งแต่ตาม่อนแล้วอ่ะ เขาพบความลับตั้งแต่ม่อนขมวดคิ้วแล้วอ่ะรู้อ่ะให้ดักทางนี้
แล้วเวลาเงินเดือนออกพี่ไปรับที่ไหน
เนี่ยทางนี้วัคซีนเนี่ย
เวลาเงินเดือนออกพี่ไปรับที่ไหน
ถ้าได้ นี่เขาจะขูดวัคซีนทำไมไอ้ไทยนะให้หนักทางนี้
เวลาเงินเดือนออกพี่ไปรับที่ไหน
ทำให้พี่คิดถึงพัดพงษ์ไว้จงเนี่ยเขารู้ว่าที่จะดับจำปีไงแนะนำเมื่อไหร่จะดับจำเปาะเขาคือใคร
ส่งของนะ อาถาม เวลาเงินเดือนออกพี่ไปรับเงินที่ไหน
เขาจะดับจำเปาะไหมน่าจะดับจำ
เวลาเงินเดือนออกไปรับที่ไหน
นั่นจะดับจำปีจะดับจำปีสีเคอะบอกว่า
พี่ฟังน้องหน่อยดิน้องถามว่าเวลาเงินเดือนออกพี่ไปรับเงินที่ไหน
อ่า
รับเงินที่ไหน
สวัสดีครับ
รับที่ไหน
แต่รู้ป่ะพี่จ่าดับอะไรชื่อรู้นะรู้จักลูกจำปาไหม
รู้จัก
นี่แหละจ่าดับจำปาเอาดอกจำปาทัดไหม
เอาครับ
ทัดเนี่ยเขาบอกเราทัดไหม จ่าดับจำปีขึ้นดังนี้แล้วนะเนี่ยเขารู้ว่าตอบกรรมติด
ไม่ชอบอ่ะพูดไม่หยุดเลย
จ่าเนี่ยขึ้นตอกพระที่นั่มให้แต่ว่าอยู่ก็ เขาว่าขึ้น
มอนก็งงนะ
คำสั่งพาล้านเขาผ่าทางพี่ ตอนนี้รั่วแล้วญี่ปุ่นรั่วแล้วขึ้นกึกเดี๋ยวเขาดึงวิ่ง
พี่ให้ผมยืนฟังอะไร
พี่จะล้างจานม่อนๆเดี๋ยวพี่รู้แล้ว
พี่ล้างจาน
พี่ยังจะล้างจาน
ไปก่อนนะพี่
งั้นผมไปก่อนนะ
ไปก่อนเดี๋ยวแกเรียกไปก่อนเขาเรียกนะเทนบ พี่จะเล่นเวกอะเล่นเวกอะไรถามได้
พี่มีอะไรอีกไหม
พี่มีอะไรอีกไหม
กุมันนาพูดไทยนั่น
งั้นผมไปก่อนนะ
งั้นผมไปก่อนนะ
กุมันนาพูดไทยนั่น พูดไทยนั่น
จับมือก่อนจับมือหน่อย
พูดไทยนั่น
มาดิมันก็โตะ นี่ฝากกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยฝากช่องหน่อย
พูดไทย
ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ
ช่องใครครับ
โกกอง
ชื่อช่องอะไรนะ
โกกอง
แล้วอะไรอีก โกต๋องอะไร
ชีวิตพี่ชอบเดินทาง
โอ้โหสุดยอดจับมือหน่อยจับมือหน่อยขอบคุณครับมาโกโตะเดี๋ยวต่ออีกคนนึง
อุ้ยนั่นคงแปลว่าสีเขียว
บอก FC เนี่ยผมยังสบายดี
สบายดีครับ
และดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นมากเลยครับ
มากขนาดไหน
ก็สบายใจ relax ครับเรียโต้ครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อย
กดแชร์กดไลค์ให้โกต๋องสิพรฉิมพี่ชีวิตพี่ชอบเดินทางนะครับสิพรฉิมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๋องฮะ
สุดยอดจับมือหน่อยโอ้โหสุดยอดครั้งนี้สุดยอดมาก
ครับผม
ครั้งนี้สุดยอดมาก
นะครับเดี๋ยว
วันนี้วันที่อะไหร
วันนี้มกราใส่
มกราที่ไหนนี่กุมภาแล้ว
กุมภาแล้วครับ
ใช่
แต่กุมภาประมาณไม่ที่2ที่3นะ
วันที่7แล้ว7กุมภาปี67รู้ป่ะ
67ครับผม ที่ว่า
นี่คิดถึงเนี่ยโกต๋องมาหาเนี่ย
ครับผมเหตุการณ์
เดี๋ยวจะกลับเลย
ครับผม ดีครับ
เดี๋ยวตัวเองนะกินขนมป่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
ครับ ครับผม
โอเค
เดี๋ยวโอเคครับ
โอเค